คลิปนี้มีพระสูตรเด็ดๆน่าสนใจถึง7พระสูตรมาฝากกัน 1. ว่าด้วยความเร็วดุจการจับลูกธนู 2. ว่าด้วยลิ่ม 3. ว่าด้วยหมอนไม้เคล็ดลับความแข็งแกร่งของนักรบโบราณ 4. ว่าด้วยช้าง 5. ว่าด้วยแมว 6 และ 7 ว่าด้วยสุนัขจิ้งจอก2สูตร เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่พระพุทธเจ้านำมาเปิดเผย ตามมาครับ อ่านให้ฟัง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายขมังธนู4คน ผู้ยิงธนูได้อย่างแม่นยำ ศึกษามาดีแล้ว เป็นผู้ชำนาญช่ำชอง ฝึกซ้อมมาอย่างดี ยืนอยู่ในทิศทั้งสี่ ถ้าบุรุษพึงมากล่าวว่า เราจะจับลูกธนูที่นายขมังธนู4คนนี้ ยิงมาจากทิศทั้งสี่ ไม่ให้ตกถึงพื้นดิน แล้วนำมา เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ควรจะกล่าวได้ไหมว่า บุรุษผู้นี้มีความเร็ว ประกอบด้วยความรวดเร็วอย่างยอดเยี่ยม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพียงแต่บุรุษจับลูกธนูที่นายขมังธนูคนเดียวยิงมาไม่ให้ตกถึงพื้นดิน แล้วนำมาได้เท่านั้น ก็ควรกล่าวได้ว่า บุรุษผู้นี้มีความเร็ว ประกอบด้วยความรวดเร็วอย่างยอดเยี่ยม นี่ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงนายขมังธนูคนอื่น ผู้ยิงมาจากทิศทั้งสี่ ฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนความเร็วของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เร็วกว่าความเร็วของบุรุษนั้น แต่ถ้าว่าความเร็วของเทวดาที่ไปข้างหน้าดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ยังเร็วกว่าความเร็วของบุรุษ และของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ แต่เมื่อเปรียบกับอายุสังขารสิ้นไปเร็วยิ่งกว่าความเร็วของบุรุษ ความเร็วของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ความเร็วของเทวดาที่ไปข้างหน้าดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล 7. อานิสูตรวาเรลิม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ได้มีตะโพนชื่ออานกะของพวกกษัตริย์ที่มีพระนามว่าทสารหะ เมื่อตะโพนแตก พวกกษัตริย์ทสารหะได้ตอกลิ่มอื่นลงไป ต่อมาไม้โครงเก่าของตะโพนชื่ออานกะก็หายไปเหลือแต่โครงลิ่ม ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายในอนาคต เมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึก มีเนื้อความลึกซึ้ง เป็นโลกุตตรธรรม ประกอบด้วยความว่าง ภิกษุทั้งหลายจะไม่ตั้งใจฟังให้ดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่เข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และไม่ให้ความสำคัญกับธรรมว่า ควรเรียน แต่เมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้รจนาไว้เป็นบทกวีมีอักษรวิจิตรมีพยัญชนะวิจิตรอยู่ภายนอก เป็นสาวกภาษิตภิกษุเหล่านั้นกลับตั้งใจฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึงและจักสำคัญธรรมนั้นว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจ แต่เมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตตรธรรมประกอบด้วยความว่างก็จะอันตรธานหายไป ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตตรธรรมประกอบด้วยความว่าง เราทั้งหลายจะตั้งใจฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และให้ความสำคัญกับธรรมนั้นว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล อรรถกถาอธิบายว่า อยู่ภายนอกหมายถึงภายนอกพระพุทธศาสนา สาวกภาษิตหมายถึงภาษิตอันเหล่าสาวกของเจ้าลัทธิคนใดคนหนึ่งที่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธสาวกได้ภาษิตไว้ กลับมาที่พระสูตรหลัก 8. กลิงคารสูตรว่าด้วยหมอนท่อนไม้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ กุฏคารศาลาป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลีณที่นั่นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในปัจจุบันพวกกษัตริย์ลิจฉวีทรงใช้พระเขนยหรือหมอนไม้หนุนพระเศียรและพระบาท เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรในการศึกษาศิลปะ พระเจ้าอชาตศัตรูกษัตริย์แคว้นมคธไม่ทรงได้ช่องได้โอกาสของกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้น แต่ในอนาคตพวกกษัตริย์ลิจฉวีจะเป็นกษัตริย์สุขุมารชาติมีฝ่าพระหัตถ์และพระบาทอ่อนนุ่ม บรรทมบนที่บรรทมมีพระเขนยหนาอ่อนนุ่มจวบกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้น พระเจ้าอชาตศัตรูกษัตริย์แคว้นมคธจึงทรงได้ช่องได้โอกาสของกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลายใช้หมอนไม้หนุนศีรษะและเท้าเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรเครื่องเผากิเลสในการบำเพ็ญเพียรอยู่มารผู้มีบาปจึงไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาสของภิกษุเหล่านั้น แต่ในอนาคตภิกษุทั้งหลายจะเป็นสุขุมารชาติมีฝ่ามือและเท้าอ่อนนุ่ม นอนบนที่นอนมีหมอนหนาอ่อนนุ่มจวบกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้น มารผู้มีบาปจะได้ช่องได้โอกาสของเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะใช้หมอนไม้หนุนศีรษะและเท้า เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเครื่องเผากิเลสในการบำเพ็ญเพียรอยู่ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล 9. นาคสูตรว่าด้วยช้าง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง เข้าไปสู่ตระกูลเกินเวลา ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวตักเตือนเธอว่า ท่านอย่าเข้าไปสู่ตระกูลเกินเวลาเลย เธอถูกภิกษุทั้งหลายกล่าวตักเตือน จึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุผู้เป็นเถระเหล่านี้จะสำคัญตนว่าควรเข้าไปสู่ตระกูล ก็แล้วทำไมเราจะเข้าไปบ้างไม่ได้ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายจำนวนมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทและได้กราบทูลเรื่องนี้แก่พระองค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเรื่องแล้ว ได้ตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีสระใหญ่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ช้างทั้งหลายอาศัยสระนั้นอยู่ ช้างเหล่านั้นลงสู่สระนั้นแล้ว ใช้งวงถอนเหง้าและรากบัวขึ้น ล้างให้ดีแล้ว เคี้ยวกินเหง้าและรากบัวที่ไม่มีโคลนตมอย่างอร็ดอร่อย การกระทำอย่างนั้นย่อมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของช้างเหล่านั้น ช้างเหล่านั้นจึงไม่ถึงความตาย หรือทุกข์ปางตาย เพราะการกินนั้น ส่วนลูกช้างเล็กๆ ทำตามช้างใหญ่เหล่านั้นเหมือนกัน พวกมันลงสู่สระนั้นแล้ว ใช้งวงถอนเหง้าและรากบัวขึ้น แต่ไม่ล้างให้ดี ไม่เคี้ยวให้ละเอียด กลืนทั้งโคลนตม การกระทำอย่างนั้นย่อมไม่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของลูกช้างเหล่านั้น ลูกช้างเหล่านั้นจึงถึงความตาย หรือทุกปางตาย เพราะการกินนั้นเป็นเหตุ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุผู้เป็นเถระในธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน เวลาเช้าครองอันตราวสกะ ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม กล่าวธรรมในที่นั้น คฤหัสถ์ทั้งหลายผู้เลื่อมใส ทำอาการของผู้เลื่อมใสแก่เธอทั้งหลายให้ปรากฏ เธอทั้งหลายไม่กำหนัด ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพัน มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเครื่องสลัดออก บริโภคลาภนั้น การกระทำอย่างนั้นย่อมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของภิกษุผู้เป็นเถระเหล่านั้น เธอทั้งหลายจึงไม่ถึงความตาย หรือทุกข์ปางตาย เพราะการบริโภคนั้น ส่วนภิกษุทั้งหลายก็ทำตามภิกษุผู้เป็นเถระเหล่านั้นเหมือนกัน เวลาเช้าพวกเธอครองอันตราวสกะ ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม กล่าวธรรมในที่นั้น คฤหัสถ์ทั้งหลายผู้เลื่อมใส ทำอาการของผู้เลื่อมใสแก่เธอทั้งหลายให้ปรากฏ แต่ถ้าว่าเธอทั้งหลายกำหนัด หมกมุ่น พัวพัน ย่อมไม่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของภิกษุบวชใหม่เหล่านั้น เธอทั้งหลายจึงถึงความตาย หรือทุกข์ปางตาย เพราะการบริโภคนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะไม่กำหนัด ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพัน มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคลาภนั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล อรรถกถาอธิบายว่า ผิวพรรณและกำลัง ในที่นี้หมายถึงผิวพรรณคือคุณและญาณ ไม่ได้หมายถึงผิวพรรณแห่งสรีระร่างกาย กลับมาที่พระสูตรหลัก 10 พิลารสูตร ว่าด้วยแมว ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี สมัยนั้น ภิกษุรูปหนึ่งเที่ยวไปในตระกูลเกินเวลา ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวตักเตือนเธอว่า ท่านอย่าเที่ยวไปในตระกูลเกินเวลาเลย เธอถูกภิกษุทั้งหลายกล่าวตักเตือน แต่ยังไม่เลิกและไม่พึงพอใจ ลำดับนั้น ภิกษุจำนวนมากได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วได้กราบทูลเรื่องนี้แด่พระพุทธองค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับทราบแล้ว พระองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ได้มีแมวยืนคอยจับลูกหนูอยู่ที่กองหยากเหยื่อข้างทางระบายคูถจากบ้าน ระหว่างเรือนสองหลังต่อกัน โดยคิดว่าลูกหนูนี้จะไปหาเหยื่อในที่ใด เราจะจับมันกินในที่นั้น ต่อมาลูกหนูออกไปหาเหยื่อ แมวก็จับลูกหนูนั้นแล้วรีบกัดกลืนลงไป ลูกหนูก็กัดทั้งไส้ใหญ่และไส้น้อยของแมวนั้น แมวนั้นจึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตาย เพราะการกินนั้นเป็นเหตุ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน เวลาเช้าครองอันตราวสกะ ถือบาตรและจีวร ไม่รักษากาย วาจา จิต ไม่ตั้งสติให้มั่นคง ไม่สำรวมอินทรีย์ เข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม เธอเห็นมาตุคาม นุ่งห่มไม่เรียบร้อยในที่นั้น ราคะก็รบกวนจิตของเธอ เพราะเห็นมาตุคามนุ่งห่มไม่เรียบร้อย เธอถูกราคะรบกวนจิต จึงถึงความตาย หรือทุกข์ปางตาย การที่เธอบอกคืนสิกขา เวียนกลับมาเป็นคฤหัสถ์นั้น จัดเป็นความตายในวินัยของพระอริยเจ้า การที่เธอต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง และการประพฤติวัดเพื่อออกจากอาบัติตามที่ต้องนั้น จัดเป็นทุกข์ปางตาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะรักษากาย วาจา จิต ตั้งสติให้มั่นคง สำรวมอินทรีย์ เข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล 11 สิงคารสูตร ว่าด้วยสุนัขจิ้งจอก ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเช้าตรู่เธอทั้งหลายได้เห็นสุนัขจิ้งจอกแก่ที่มาอาศัยอยู่หรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าข้า สุนัขจิ้งจอกแก่นั้นเป็นโรคเรื้อนมันอยากจะไปทางไหนก็ไปทางนั้น อยากจะยืนในที่ไหนๆก็ยืนที่นั้นๆอยากจะนั่งที่ไหนๆก็นั่งในที่นั้นๆอยากจะนอนที่ไหนๆก็นอนในที่นั้นๆเพื่อให้ลมเย็นๆพัดโชยมาที่มัน ฉันใดก็ฉันนั้นข้อที่ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ผู้ปฏิญาณว่าเป็นสักยบุตรได้อัตภาพเช่นนี้เป็นการดียิ่งนัก ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะไม่ประมาทเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล ข้อ 12 ทุติยสิงคารสูตรว่าด้วยสุนัขจิ้งจอกสูตรที่2ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี สมัยนั้นพระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อเช้าตรู่เธอทั้งหลายได้เห็นสุนัขจิ้งจอกแก่ที่มาอาศัยอยู่หรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความกตัญญูกตเวทีบางอย่างยังมีในสุนัขจิ้งจอกแก่นั้น แต่ทว่าความกตัญญูกตเวทีบางอย่างไม่มีในภิกษุบางรูปผู้ปฏิญาณว่าเป็นสักยบุตรในภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจะเป็นผู้กตัญญูกตเวที และอุปการะแม้เพียงเล็กน้อยที่บุคคลอื่นกระทำในเราทั้งหลายจะไม่เสื่อมสูญไป เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล จบรวม7พระสูตรในคลิปเดียวหากท่านได้สนใจอยากค้นคว้าต่อก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม16หน้า316ถึง323ข้อ228ถึง233 7พระสูตรตามชื่อที่แปะไว้หน้าปกคลิป สุดท้ายนี้คงต้องลาไปก่อนขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสมขอบคุณครับ